สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดนิทรรศการศิลปะ Weaving Our Story สานสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐอเมริกาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโรเบิร์ต เอฟ โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนางสาวเกวนโดลินเจ คาร์โน รองหัวหน้าสำนักงาน สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายของขวัญแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทอดพระเนตรวิดีทัศน์สารคดีสั้น Weaving Our Stories สานสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐอเมริกาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการ Weaving Our Story สานสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐอเมริกาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อแสดงศิลปะที่สะท้อนความสัมพันธ์อันดี ระหว่างไทยกับสหรัฐสหรัฐอเมริกา ในโอกาสสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ อาทิ ผืนผ้าแห่งความสัมพันธ์ สหรัฐอเมริกาและไทย การร่วมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในสหรัฐอเมริกาและในไทย การเดินทางของศิลปินเก็บเกี่ยวประสบการณ์และแรงบันดาลใจจากชุมชนผ้าทอและผ้าพื้นเมืองทั่วประเทศไทย และการสร้างสรรค์งานศิลปะจัดวาง Time Owes Us Remembrance กาลเวลาคืนค่าหวนรำลึก โดยนางสาวอแมนดา พึ่งโพธิปักขิยะ ศิลปินชาวอเมริกันเชื้อสายไทย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความงดงามของงานศิลปะบนผืนผ้าไทย จากพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ผนวกกับความประทับใจในพระวิริยอุตสาหะ และพระราชกรณียกิจในด้านการอนุรักษ์ผ้าไทย รวมทั้งจากการลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างผลงานศิลปะกับศิลปินพื้นบ้าน สี่สิบสอง ชุมชนทั่วประเทศ ถ่ายทอดเป็นผลงานศิลปะการทอผ้าอย่างไทยที่มีความประณีตและซับซ้อน เปรียบเสมือนสายสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของค่านิยมร่วมกัน และมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่อดีตจบจนปัจจุบัน ทั้งยังสืบต่อไปถึงอนาคต ดังเช่นสายสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาที่มีสัมพันธไมตรีแน่นแฟ้นยาวนาน ประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก โดยชาวอเมริกันคนแรกที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย คือกัปตันสตีเฟน วิลเลียมส์ พ่อค้าจากรัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งล่องเรือเปอร์เซียมาเทียบท่าที่แม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เป็นจุดเริ่มต้นในการลงนามในสนธิสัญญาไมตรีและพาณิชย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสัน ประธานาธิบดีคนที่เจ็ดของสหรัฐอเมริกา นับเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่สหรัฐอเมริกาลงนามเป็นคู่สัญญากับประเทศในทวีปเอเชีย นับจากนั้นประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาได้มีความสัมพันธ์กันมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี โดยทั้งสองประเทศต่างมุ่งหวังที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมทั้งมีความก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรือง ผ่านการประสานความร่วมมือในมิติต่างๆ ทางด้านสาธารณสุข การค้า การลงทุน ความมั่นคง มีการแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรม การศึกษาและด้านอื่นๆ ที่มีส่วนช่วยยก ช่วยกระชับความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ สำหรับนิทรรศการศิลปะ Weaving Our Story สานสัมพันธ์ทางการทูตสหรัฐอเมริกาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด